พูดถึงเรื่องการต่างประเทศมาถึงเรื่องที่คนไทยก็กังวลเนาะแล้วก็มีความอารมณ์ความรู้สึกเยอะเรื่องไทยกัมพูชา
อืม
อัปเดตล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงประเด็นที่เขาถามกันเยอะๆเลยเนี่ยถ้าสายแข็งหน่อยก็บอกจะลุยเมื่อไหร่
อืม
จะเคลียร์พื้นที่เมื่อไหร่ล่าสุดเห็นท่านนายกบอกว่า
อืม
เราไม่ได้มีการตั้ง deadline ไว้
อืม
นะคะ
อ่ะอันนี้ก็จะต้องเคลียร์ให้มันชัดๆนะครับว่าตอนนี้เอาสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่แล้วกัน
ค่ะ อืม
เรากำลังเผชิญอยู่กับอะไร
ค่ะ
นะครับก็คือในเดือนตุลาเนี้ยวันที่25มั้ง
ค่ะ
25ถึง28นี้ นะครับจะมีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียน
ค่ะ
นะครับ แล้ว
ที่มาเลเซีย
ที่มาเลเซีย แล้วประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย
จะมา
จะมา แล้วประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็
เรื่องใหญ่นะ
อาสา
ค่ะ
ที่จะเป็นกาวใจ ที่จะเป็นทูต
ทูตสันติภาพให้กับ
สันติภาพ ระหว่างไทยกับกัมพูชา อ่ะพอฟังถึงบรรทัดนี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
โอเค
อ่ะเรารู้สึกยังไง
ก็แปลว่าเราต้อง รอบคอบในทุกๆ move เนื่องจาก สไตล์ของทรัมป์เนี่ยเวลาที่เขาบอกว่าเขาจะทำอะไรแล้วเนี่ย เขาก็จะอยากได้ความร่วมมือหรืออย่างน้อยท่าทีที่ไม่ต่อต้านเขา
อืม ใช่
เพราะถ้ามีท่าทีที่ไปกันคนละทางเนี่ยเขาก็จะมีมาตรการที่เหมือนจะเป็นการลงโทษ
อืม
แม้ว่าประเทศอื่นๆจะไม่ได้อยู่ใต้สหรัฐแต่สหรัฐมีอาวุธที่เรียกว่าอาวุธทางเศรษฐกิจ
อืม
ที่จะเอามากระทำกับประเทศต่างๆได้
ใช่เพราะว่า
ดังนั้นในความเป็นประเทศเล็กอาจจะต้องระวังใช่ไหม
เรา อาจจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องกำแพงภาษี
ค่ะ
ใช่ไหมครับที่ 19% เนี่ยที่เขาแถลงไปเนี่ยมันไม่จบนะ มันเป็นแค่ guideline
ค่ะ
มันเป็นแค่แนวทางเนาะว่าอ่ะจะวางแต่ว่ามันต้องไปทำแผนอะไรเพิ่มเติมอีก จนกว่าจะถึงจบต้องจบภายในธันวา นะครับต้องจบภายในปลายปีนี้นะครับฉะนั้น
มันเปลี่ยนได้ตลอด ค่ะ
ท่าทีของผู้นำประเทศเนี่ย มีความสำคัญมาก
อืม
โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรี นะครับหลังบ้านจะเป็นยังไง
อืม
อันนี้อีกเรื่องนะแต่ท่าทีของผู้นำ
อืม
จะมีผล นึกออกไหม
คุณผู้ชมวันนี้ต้องฟังแบบ ฟังอย่างมีสตินะ
อืม
หลังบ้านจะเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่เมื่อผู้นำพูดออกไมค์ไฟสองหน้าเนี่ย
ใช่
ต้องเป็นภาพของเมสเสจจากประเทศไทย
ใช่
ที่จะส่งไปถึงไม่ใช่แค่กัมพูชา
ใช่
แต่ทั้งสหรัฐและประเทศอื่นๆ
ใช่ มันต้องเป็นแบบนั้นครับเพราะ
ค่ะ
ว่านี่คือบทบาทของนายกรัฐมนตรี
อืม
อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่คุณโบบอกว่าท่านนายกบอกว่า deadline เนี่ยไม่เคยออกจากปากรัฐบาล
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า มีคำถาม จากสื่อมวลชน ถามว่า คแมไทม์
อืม
เขาถามมาว่าการผลักดัน นะครับการผลักดัน ทางบ้านหนองจาน นะครับไปออกไปเนี่ยนะครับ ทางผลักดัน คนกัมพูชาที่มาอยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ย
มา50ปีแล้วเนี่ย
ออกไปเนี่ยนะครับมันเป็นการ
ค่ะ
อะไรละเมิดสิทธิมนุษยชนไหม มันเป็นการคุกคามอะไรอย่างนี้ไหม
ค่ะ อือฮึ
ท่านนายกก็ตอบต่อคำถามนั้นนะครับ
อืม
บอกว่า deadline เนี่ยไม่เคยออกจากปากรัฐบาล
อือฮึ
ที่บอกว่าไม่เคยออกจากปากรัฐบาลเพราะอะไรเพราะท่านนายกไม่เคยพูด
อืม
แต่คนที่กำหนดเนี่ยคือผู้ว่า
ในตอนโน้นที่เคยพูดคร่าวๆไว้แหละจริงๆแล้วอะ
ในตอนนู้น คือ ใช่ คือผู้ว่าพูด
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เราทำคืออะไรเราก็ให้การสนับสนุน เราก็ให้แนวทางโดยเราก็บอกว่าโอเคถ้าฝ่ายความมั่นคงจะดำเนินการอะไรนะรัฐบาลยินดีให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ฝ่ายปกครอง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำรวจคฟ.
อือฮึ
ถูกไหมครับและสิ่งที่รัฐบาลเน้นย้ำก็คือทำตามกฎหมาย
อืม
จากเบาไปหนัก
อา
ตามขั้นตอน
มันมี step
ใช่มันมี step นะครับเพราะเราต้องเข้าใจนะครับว่าเวลาเราสู้กับประเทศแบบกัมพูชาเนี่ย
อืม
ท่าที่เขาถนัดมากเลยคือ
ค่ะ
โล่มนุษย์กำแพงมนุษย์
ค่ะ
เอาคนแก่มา
อือฮ
ใช่ไหมึเอาคนแก่มาเอาเด็กมาเอาผู้หญิงมาเอาพลเรือน
อื มๆ ค่ะ
มาเป็นโล่ ให้กับเขานะครับฉะนั้นเวลาสู้กับคนเหล่านี้สิ่งที่มันต้องคำนึงคือ1อธิปไตยที่เราจะต้องปกป้อง
ค่ะ
2คือภาพ ที่มันจะออกไปสู่สังคมนะครับบางทีเนี่ยการดำเนินการก็ต้องเรียนนะครับ มันอาจจะ ช้า แต่มันไม่ได้แปลว่ามันจะไม่สำเร็จนะ มันสำคัญคือถ้าเรายัง
อา
keep going อ่ะ คือถ้าเรายังคิดว่าเอ้ยฉันยังคงทำอย่างต่อเนื่อง วันพรุ่งนี้ อาจจะยังไม่จบ แต่ไม่ได้แปลว่ามะรืนไม่จบ
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าวันถัดไปไม่จบไม่ได้แปลว่าอาทิตย์หน้าไม่จบถ้าตราบที่เรายังทำอยู่
แต่จะจบแบบไม่มีความเสียหายที่ไม่จำเป็น
ใช่คือมันก็ต้องค่อยๆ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 คือมันไม่ใช่ว่าบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย มันแผ่นดินไทยนะ
บางคนใจร้อนไง
ทำไมไม่ยิงเลย
จาก อา
ใช่ไหมเอาแล้วคนแก่เดินมาเราจะยิงเขายังไงอ่ะ เอาเด็กเดินมานำขบวนอย่างเงี้ยเราจะยิงเขายังไงอ่ะ
อื มอืมๆๆ
ใช่ไหมคือเรื่องบางเรื่องเนี่ย มันต้องมี องค์ประกอบหลายอย่างที่ต้องดูร่วมกันเนาะ
ค่ะ อย่างเช่นคือเมื่อกี้มีการพูดถึงคำว่า step ก็คืออย่างเช่นการเตรียมที่อยู่ใหม่
คือ
การคุยจนเข้าใจแล้วไปด้วยกันอะไรอย่างงี้
ก็อาจจะอันนั้นคือก็คือเริ่มแรกนะครับแรกเริ่มก็ต้องเริ่มแบบนั้นก่อน
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งสุดท้ายของการคุยเนี่ยมันจะไปจบที่ไหนเนี่ยมันก็ยังไม่รู้นะแต่
ค่ะ
ธงที่มุ่งหวังคือคุณต้องออกไปให้หมด
โอเคเข้าใจแล้ว คือบางทีไอ้การดำเนินตาม
อืม
step เนี่ยเพื่อให้มี record เอาไว้ว่าเราทำสิ่งนี้หมดแล้วนะ แล้วเมื่อถึงวันที่เราต้องทำอะไรที่มันเด็ดขาดเนี่ยมันก็จะได้มี record นี้ไว้บอกชาวโลกว่าอันนี้คือทำแล้ว
อืม ฉันทำแล้วฉันทำตาม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆข้ามมา step ที่10เลยแต่คือฉันทำ1ถึง9เนี่ยครบแล้ว
ใช่ ใช่
อืมก็เพราะฉะนั้นภายในก็ต้องเข้าใจกันแบบนี้
ครับ ก็ ก็เนี่ยครับก็อยากจะสร้างความมั่นใจ นะครับให้กับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
นะครับให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะว่ารัฐบาลเนี่ยมีความตั้งใจ
อืม อือฮึ
นะครับที่อยากจะทำคือเรารู้ว่าเราเป็นพรรคที่ถูกคาดหวัง
ค่ะ
ถูกคาดหวังคือ ถูกคาดหวังสูงอะในโดยเฉพาะในเรื่องของดินแดน นะครับเพราะ
อา ค่ะ
ที่หวังสูงเนี่ยเพราะคิดว่าเราน่าจะเป็นคนที่เอาละฝั่งอนุรักษ์นิยม เราเนี่ยเป็นฝั่งขวา
น่าจะให้ผลที่แตกต่าง
ใช่
จากที่ผ่านมา
ใช่ คือผมเข้าใจนะว่าถึงจะตำหนิเรา ถึงจะว่าเรา นะครับแต่ผมก็เชื่อนะ ว่าในใจของคนที่ตำหนิ ก็ถ้าไม่ใช่แบบ IO นะครับ
ค่ะ
เขาก็ คือคงหาตัวเลือก ที่จะจริงจังเท่าเราอะ ยาก
ยาก
ยากก็แล้วกันอะในเรื่องแบบเนี้ย
เข้าใจ
อืม
ในฐานะประชาชนอยากสะท้อนนิดนึงเหมือนกันว่าบางทีเวลาได้ยินเสียงด่าเสียงยุให้ลุยอะไรเงี้ยนะ ก็อย่าไปคิดว่ามันเป็นทั้งหมดของคนอะ
อืม
คิดว่ามีคนจำนวนมากที่ไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่เขาก็เงียบ
อืม
เพราะเขาก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับ
อืม
คนที่หัวร้อนอยู่อะไรเงี้ยนะ
เราก็พยายามจิตแข็งๆนะคือการดำเนินการเนี่ยนะครับคือแน่นอน
อ่า ค่ะ
การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ได้หมด
ค่ะ
ไม่มีปัญหา
อืม
นะครับแต่การกระทำ นะครับการกระทำมันก็ต้องมีเพราะอย่างที่ผมบอกครับว่าผลกระทบเนี่ยมันเยอะมาก
อืมอืมอืม
ผลกระทบมันเยอะมากเรื่องอธิปไตยเป็นเรื่องที่ต้องรักษาแน่นอน
ค่ะ
นะครับแต่มันจะมีเรื่องอื่นๆตามมาอีกเยอะมากฉะนั้นการจะทำอะไรมันต้องใช้ความระมัดระวังสูง
แล้วตอนนี้เรากำลังพูดถึงคนประมาณ30กว่าครัวเรือนใช่ไหมเท่านั้นใช่ไหมไม่ได้แบบ
อืม
เยอะเป็นพันเป็นหมื่นอะไรอย่างนี้
ใช่แต่
อืมอืม
มันก็ต้องมีวิธีในการผลักดัน
ค่ะเข้าใจเข้าใจ
นะครับใจเย็นๆนิดหนึ่ง
อ่ามันไม่แล้ววันนี้ยังไม่ได้เสียอะไรนะเพราะว่ามันอยู่ที่เดิมมา50ปีแล้วถูกไหมตอนนี้กำลังคืบหน้าไป
ครับ อืม อืม ใช่
แบบนั้น
ครับครับ
โอเคค่ะ